วันนี้มากับเค้กสตรอเบอรี่คีโตค่ะ มีทั้งวุ้นแล้วก็เนื้อสมูทตี้ หวานน้อยๆ อมเปรี้ยว เริ่มด้วยเจลาติน สองช้อนชา น้ำเย็น หกช้อนโต๊ะค่ะ แช่ไว้ก่อนประมาณ สิบ นาที ชั่งสตรอเบอรี่สด หรือว่าสตรอเบอรี่แช่แข็งก็ได้ค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัม นำใส่ถ้วยที่เอาไปเวฟได้ค่ะ ใช้น้ำตาลอิริทริทอล ห้าช้อนโต๊ะ ใครชอบหวานใส่เพิ่มก็ได้นะคะ บี้นิดหน่อยค่ะ แล้วก็ใส่ไมโครเวฟประมาณ สอง นาทีไฟแรงสุด และเราก็กรองค่ะ พักไว้ก่อน เรามาคั่วแป้งแอลมอนด์ค่ะ ใช้แป้งแอลมอนด์ หนึ่งร้อย กรัม และเนยละลาย หกสิบ กรัม ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ คั่วจนสีได้ที่เราเอาใส่แม่พิมพ์ของเรา อันนี้เราใช้สองปอนด์นะคะ เราตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่ค่ะ รอบๆ พอตกแต่งเสร็จแล้วก็เอาไปแช่ในช่องฟรีซพักไว้ก่อน เอาเจลาตินไปเวฟหนึ่งนาที แล้วก็มาผสมกับสตรอเบอรี่ ใช้วิปครีม สองร้อย กรัมค่ะ นำมาตีบนน้ำแข็ง พอขึ้นฟูได้ที่เราก็ค่อยๆใส่สตรอเบอรี่ที่เราผสมกับเจลาตินเมื่อกี้ค่ะ ค่อยๆตีไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะ smooth smooth แบบนี้ค่ะ แล้วก็เทใส่แม่พิมพ์ค่ะ พักไว้ก่อนประมาณสองชั่วโมง แล้วเรามาทำวุ้นข้างหน้าค่ะ น้ำเปล่า สองร้อย กรัมค่ะ ผงวุ้นครึ่งช้อนชา น้ำตาลอีริท หนึ่งช้อนโต๊ะ และสีผสมอาหาร สีแดงค่ะ ตั้งไฟอ่อนนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆ จนมันละลายทุกอย่างค่ะ แล้วก็พักให้เย็นแป๊บหนึ่งค่ะ พอวุ้นเริ่มเย็น แล้วก็ใส่สตรอเบอรี่ข้างบนค่ะ แล้วก็เทน้ำวุ้นเราลงไป เสร็จแล้วเราก็ไปแช่ในตู้เย็นค่ะ ไม่ต้องช่องฟรีซนะคะ ช่องธรรมดา ตอนเช้าเราถอดแม่พิมพ์กันค่ะ ได้เค้กสำหรับวันเกิดแล้วค่ะ หวานน้อยอมเปรี้ยวค่ะ